วันนี้นะคะในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสนะคะก็มีกิจกรรมค่ะในส่วนของการอบรมหลักสูตร
จิตอาสา
จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ นะคะซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสค่ะก็ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมผู้เข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา
ค่ะ
เก้าศูนย์สี่ นะคะหลักสูตรพื้นฐานภาคที่สี่ รุ่นที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่ค่ายจุฬาภรณ์นะคะในพื้นที่ของตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมผู้เข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาคที่สี่ รุ่นที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลิตจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ นะคะบุคลากรแกนนำของประชาชนจิตอาสาร่วมสร้างจิตสำนึกให้กับคนในชาติค่ะโดยในรุ่นนะคะหลักสูตรพื้นฐานภาคที่สี่ รุ่นที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคสี่นะคะก็ได้ดำเนินการคัดเลือกผู้ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนและมีความเหมาะสมในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้เข้ารับการฝึกอบรมค่ะรวมทั้งสิ้นจำนวน สองร้อย คนนะคะเป็นชาย หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คนเป็นหญิง ห้าสิบสาม คนค่ะจาก สิบ กระทรวง สาม หน่วยงานและภาคประชาชนนะคะซึ่งผู้ที่รับการฝึกจะได้รับความรู้ที่เป็นประโยชน์ในการทำหน้าที่จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิและแบ่งกลุ่มศึกษาเป็นคณะจำนวน สิบหก กลุ่มค่ะในหัวข้อเรื่องการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ทางโซเชียลมีเดียอีกด้วยค่ะ